ของมันเยอะกว่านี้
หัวข้อเราจะขึ้นด้วยวันนี้คัดเดี๋ยวผมจะอธิบายเรื่องมือใหม่หัดขายด้วยบางทีมันคลิปที่ผ่านๆมาจะไปรื้อดูมันเป็นร้อยคลิปมันไม่มีผมก็จะย้อนอธิบายกับมือใหม่หัดขายว่าคลิปเนี้ย คัดของแบบไหนที่ไม่โง่ โรงเกลือเราคือร้านหนึ่งในโรงเกลือเราบอกก่อนเลยใช่ป่ะ
ไม่ว่าจะขายอะไรก็
บางคนก็บอกว่าเดี๋ยวผมไปโรงเกลือมัน กูคือร้านหนึ่งในโรงเกลือแล้วก็กูอยู่โรงเกลือเนี่ยคือราคาแล้วถูกกว่าโรงเกลือด้วยไม่เชื่อไปหาดูอะไรอย่างงี้ดีกว่าจ้าน้ำ ผมเราพูดเท่าไหร่ก็ไม่เข้าใจไอ้คำว่าเนี้ยอ่ะเอาเป็นว่า งานพวกนี้เราส่งแค่150ถ้าคุณคิดว่าเนี่ยเบอร์เงี้ยตัวนี้อะไรน้ำ
อาดิดาสค่ะ
อาดิดาสไนกี้ตัวเนี้ยไนกี้ตัวเนี้ยพื้นดูไงพื้นเนี่ย อย่างเงี้ย ถ้าที่โรงเกลือแม่งไม่ส่ง220ผมไม่กระทืบเลย นี่ผมส่ง150 คัดได้ก็มาคัดของแท้ด้วย
แล้วยิ่ง มือใหม่ๆอะค่ะจรไปอะไม่มีทาง
ผมขายกำไรนิดเดียวแต่ว่าขายจำนวนเนี่ย ถ้าใครจะมาซื้อน้อยๆผมถึงไม่ค่อยขายมันจะได้ไม่เสียเวลา แต่คัดได้อะร้านผมคัดได้คัดจากคุณจะมารอบนึงคุณจะมีรองเท้าให้คุณดูประมาณ300คู่คุณก็คัดให้ได้แล้ว สวัสดีครับเอาละสำหรับของเช้าวันจันทร์นี้เลยนะครับ
อืม สดๆร้อนๆเลยค่ะทุกคน
ของมันมาไม่ได้เปิดไว้ตั้งแต่วันอาทิตย์นะเรามาเปิดเราจะลงให้คลิปวันจันทร์เพราะว่าช่วงนี้ฝนมันตกเวลาจะถ่ายวิดีโอมันลำบากมันลงเมทัลชีตเนี่ยตังตังตึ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 งผมถ่ายไม่ได้
เสียงดัง พูดไม่ได้เลยไม่ได้ยิน
<laughs> มัน ก็เลยไม่ได้ถ่ายอะไรแต่ของก็มาทุกวันมาละแต่ก็ ของจะซักมายากกว่าปกตินิดนึงหน้าฝนแต่ก็มี
อ่า
ตลอด
ใช่
ใครสนใจจะปรึกษาก็โทรปรึกษานะครับไม่ต้องมาวิ่งปรึกษาเดี๋ยวเหิมค่าน้ำมัน ก็โทรปรึกษาได้ตลอดแล้วก็ใครที่จะมาดูของแล้วคัดไปขายก็มาคัดได้ด้วยตัวเองร้านเราจบที่คัดด้วยตัวเองมันครอบคลุมทุกอย่างแล้วไม่มีหลอกก็มีอะไรแล้วเพราะเราคัดด้วยตัวเองอยู่แล้ว
ใช่ค่ะ
อยู่ต่างจังหวัดก็สามารถคัดด้วยตัวเองได้ทางวิดีโอคอลทางไลน์นะครับเรามาดูนะครับว่า200คู่ประมาณ200คู่ตรงเนี้ย ที่กองอยู่หน้าพี่น้ำเนี่ยมีอะไรมาบ้าง ในสัปดาห์นี้นะครับผม
อืม แต่จริงๆอะของมันเยอะกว่านี้
คัด หัวข้อเราจะขึ้นด้วยวันนี้คัดเดี๋ยวผมจะอธิบายเรื่องมือใหม่หัดขายด้วยบางทีมันคลิปที่ผ่านๆมาจะไปรื้อดูมันเป็นร้อยคลิปมันไม่มีผมก็จะย้อนอธิบายกับมือใหม่หัดขายว่าคลิปเนี้ย คัดของแบบไหนที่ไม่โง่ คลิปนี้อ่ะดูพี่น้ำโชว์ไปเรื่อย
จริงๆมันจะเยอะกว่านี้นะอันนี้คือให้ดูตัวอย่างนะคะ
จริงๆกองข้างหลังก็มี
ไนกี้ค่ะอาจจะบอกไซส์
ทางซ้ายเนี่ยจะเป็นชุดของวันซืนอ่ะเราไม่ต้องพูดถึงเมื่อวานวันนู้น
ไนกี้42 นะคะ 41ค่ะ Adidas อันนี้เราจะเรียกว่าทรงเรียวเป็นทรงลำลองใส่เที่ยวอ่ะฟิล่าค่ะ
วิลล่าตัวนี้ประมาณ43 44เลยเป็นทรงเรียวเขาเรียกทรงเรียวทรงสายเที่ยว
อ่า หัวกวาง
จริงๆรองเท้าเราก็เป็นกีฬากับสายเที่ยวอยู่แล้ว
43
ช้าๆนิดนึง ดูอธิบายบอกนิดนึงประมาณ
แล้วก็ไนกี้ทรงเรียว ตัวนี้40ก็จะเป็นทรงเรียวนะใส่เที่ยว
ประมาณ ของเราจะเน้นไม่ขาดไม่เย็บหน้าเท้าต่างจังหวัดวิดีโอคอลเลือกได้นะครับผม
ไม่มีขาดเย็บนะ
สำหรับมือใหม่หัดขายถ้าใครเพิ่งดูคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะครับผมจะขึ้นหัวข้ออยู่แล้วว่า คัดของแบบเนี้ย ไม่เสียค่าโง่แน่นอนนะครับผมก็คือ คุณคัดรองเท้าไม่ว่าจะเสื้อกระเป๋ากระเป๋ารองเท้ามือใหม่ผมว่าต้องคัดเอานะครับ อย่าเหมานะครับเหมายังไงลอกแรกๆเขาหลอกคุณแน่นอน เป็นคดีความมากมายแจ้งความมันอยู่เนี่ย เอาเป็นว่า
Adidas Stan Smith ค่ะ
วิธีคัดของมือใหม่วิธีซื้อรองเท้ามือสองไปขายนะเพราะไอ้เสื้อผ้ากระเป๋ารองเท้าไอ้เสื้อผ้ากระเป๋าอะไรเราไม่พูดถึงว่าไม่ใช่ร้านเราแต่เราก็แนะนำว่าถ้าคัดได้ก็ดี ไม่ว่าคุณจะไปที่โรงเกลือเราคือร้านหนึ่งในโรงเกลือเราบอกก่อนเลยใช่ป่ะ
ไม่ได้ขายอะไรก็
บางคนก็บอกว่าเดี๋ยวผมไปโรงเกลือมัน กูคือร้านหนึ่งในโรงเกลือแล้วก่อนกูอยู่โรงเกลือเนี่ยคือราคาแล้วถูกกว่าโรงเกลือด้วยไม่เชื่อไปหาดูอะไรอย่างงี้ดีกว่าจ้าน้ำ ผมเราพูดเท่าไหร่ก็ไม่เข้าใจไอ้คำว่าเนี้ยเอาเป็นว่า งานพวกนี้เราส่งแค่150ถ้าคุณคิดว่าเนี่ยเบอร์เงี้ยตัวนี้อะไรน้ำ
Adidas ค่ะ
อาดิดาสไนกี้ตัวเนี้ยไนกี้ตัวเนี้ยพื้นดูไงพื้นเนี่ย อย่างเงี้ย ถ้าที่โรงเกลือแม่งไม่ส่ง220ผมไม่กระทืบเลย นี่ผมส่ง150 คัดได้ก็มาคัดของแท้ด้วย
แล้วยิ่ง มือใหม่ๆอะค่ะจอนไปอะไม่มี
ผมขายกำไรนิดเดียวแต่ว่าขายจำนวนเนี่ย ถ้าใครจะมาซื้อน้อยๆผมถึงไม่ค่อยขายมันจะได้ไม่เสียเวลา แต่คัดได้อะร้านผมคัดได้คัดจากคุณจะมารอบนึงคุณจะมีรองเท้าให้คุณดูประมาณ300คู่คุณก็คัดให้ได้แล้วกัน
ดิเซนเต้ค่ะ
ประมาณนี้นะ
แล้วไม่มีขาดเย็บหน้าเท้าของเราจะไม่มีขาดเย็บนะ
โอเค คัดของแบบไหนไม่เสียค่าโง่ก็คือคุณซื้อรองเท้าอ่ะ คุณอย่าหลับตาซื้อของให้เขาจัดให้แล้วกันจัดให้ในงานเกรดไหนมันต้องดูเกรดด้วย
ฟิล่าค่ะ
ถ้าเขาบอกว่าเกรดนี้ถูกๆก็ผมพูดถึงรองเท้าถูกๆก่อนแล้วกันไอ้เหมาร้อยคู่ใช่ไหม
ซูเปอร์สตาร์
100 คู่ 2,000 3,000 4,000 5,000 6,000 7,000 8,000 อ่ะ คุณเหมามาคุณเจ๊ง
ไนกี้ค่ะ
เหมามาแม่งเมื่อไหร่ก็เจ๊ง เจ๊งแบบหน้าสมหน้าตัวเองด้วยเพราะว่าการเหมามามันคือไม่ได้คัดของเลยเขาเหมามา100 คู่คุณจ่าย 5,000 ใช่ไหม การเหมาถ้าเกิดว่ารองเท้ามันดีจริงไม่ใช่คุณเหมาทำไมอ่ะเขาทำไมให้คุณคัดอ่ะ คุณไม่คิดเราถามตัวเองเดี๋ยวแล้วเอ้ยทำไมไม่ให้กูคัดวะอะไรเงี้ย คุณไปซื้อทุเรียนแผงหนึ่งแพ็คหนึ่งเนี่ย ช่วงนี้หน้าทุเรียนคุณไปซื้อทุเรียนแพ็คหนึ่งเนี่ยผมพูดให้ฟังแล้วกัน กรอบนอกนุ่มใน100 กว่าบาท
ปูม่า
แต่อีกแพ็คหนึ่งทำไมถึง80 บาท60 บาทนะเท่ากัน ก็มันงอมไงมันก็ลักษณะของรองเท้าแหละทุเรียนงอมมามันก็จะมาเป็นน้ำกะทิทำน้ำกะทิกันแล้วใช่ป่ะใครชอบสุกๆงอมๆแบบนั้นก็ไม่เอา
อ่า
ลักษณะเดียวกันไงฮะรองเท้าอ่ะ ถ้าสภาพดีก็คัดได้เขากล้าให้คัดเด
อืม
ร้านทุกร้านพูดง่ายๆเขาจะอ้างนู่นอ้างนี่นู่นนี่นั่นสร้างโปรไฟล์ไอ้ใครร้านไหนสร้างโปรไฟล์แม่งอลังการคุณจำไม่ได้เฮียของแม่งบางทีคุณต้องดูอ่ะคุณยิ่งต้องดู คุณดูโปรไฟล์ไม่ได้ คุณดูเพจไม่ได้ คุณดูเพจคุณดูโปรไฟล์ไม่ได้
ไนกี้
คุณต้องดูจากรองเท้าจริงเท่านั้น
ใช่ใช่
แล้วคุณไอ้คำว่ามาดูก่อนคุณอย่าทำแม่งไม่มีหรอก มันไอ้คำว่าดูก่อนวันนี้ลงรองเท้าคุณมาดูรูปแบบนี้วันที่คุณจะมาเอารูปแบบอะไรเป็นแบบแบบนึง
มันไม่ซ้ำ
เพราะฉะนั้นคุณไม่ต้องมาวันนี้คุณมาวันที่คุณตั้งใจจะคัดเลยมันถึงจะถูกต้อง คุณดูให้ตายมันไม่มีประโยชน์รองเท้ามัน แบบเดียวคู่เดียวใช่ป่ะมันไม่มีประโยชน์มันไม่ใช่ว่าเป็นร้านส่งรองเท้าแล้วเขาส่งรองเท้าประเภทไหนแล้วคุณไปดูเป็นมือหนึ่งอะไรเงี้ยมันไม่ใช่มันคนละอย่างกับมือหนึ่ง อันนี้ไม่ต้องวิเคราะห์อะไรมากมายคุณหาตลาดให้ได้แล้วรองเท้าไปขาย แล้วก็เลือกรองเท้าที่คุณชอบไปขาย จะเลือกจากรองเท้าหลายๆร้อยคู่เนี่ย200-300คู่เนี่ยให้ได้จำนวนที่คุณต้องการ คุณจะเอา60 70 80แล้วแต่ ใช่ป่ะ ง่ายๆรองเท้าแบบเดียวคู่เดียวคุณจำไม่ขึ้นใจนี่เบอร์ใหญ่เลยของอะไรนะ
ทอม
ทอมอ่ะคุณคิดเอาเลยว่าทอมคู่เนี่ยดูพื้นเนี่ย คุณคิดดูดิเอาทอมคู่เนี่ยแม่งเบอร์43 44อ่ะถ้าโรงเกลือ ที่เขมรเนี่ย ถ้าแม่งไม่ส่ง200กว่ากระทืบเลย แม่งมากระทืบผมได้เลย แต่ถ้ามันส่งไม่ส่งประมาณ200กว่านี่ผมกระทืบกลับนะ <laughs> ไอ้สัสมันรู้ราคาอยู่ ชิบหายเนี่ยงานเนี้ยมีเหรอ250แต่ผมส่ง150อ่ะจะเอาว่าจะเอาก็มาเอา ถ้าไม่เอาก็ไม่ต้องมาแค่นั้นเอง
อืม อืมอืม
คุณคิดง่ายๆ คุณคิดง่ายๆผมพูดถึงมือใหม่นะครับ ถ้ามือเก่าๆที่เคยซื้อกันแล้วนั่นคนละเรื่องเรารู้กันอยู่แล้ว
ลูกค้าประจำเขาจะรู้ไง
รู้กันอยู่แล้ว นี่เราพูดถึงมือใหม่ที่หูถามมาเยอะเป็นสิบสิบสายนะ เยอะมากเลย พอดูคลิปแล้วก็ถามได้ ผมก็จะอธิบายตามตรงแล้วกัน แล้วผมก็ดูคลิปผมไปด้วยผมก็จะอธิบายถ้าว่ามือใหม่หัดขายคัดแบบไหนไม่โง่คุณต้องคัดเอง ไม่ว่าจะงานเท่าไหนงานจะถูกแค่ไหนจะแพงแค่ไหนคุณต้องคัดเองทีละคู่ด้วยตาคุณ
อืมจะถูกจะแพงก็ให้ได้คัดอ่ะ
คุณอยู่ต่างจังหวัดคุณไม่สามารถมาได้คุณเปิดวิดีโอคอลเพื่อนกันทางไลน์คุณเปิดวิดีโอเลือกทีละคู่ทางไลน์ แล้วเขาต้องรับประกันมาด้วย
อืม
อย่างผมเนี่ยรับประกันขาดเย็บหน้าเท้า นะครับแต่ขาดเย็บหน้าเท้าชี้ตรงไหน จุดไหนแต่ว่ามือใหม่ไม่เข้าใจ
เอาเป็นผ้าเอาเป็นผ้า
เอาเป็นผ้าแล้วกันงานที่มันเป็นกีฬาตรงเนี้ย
เนี่ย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 
ห้ามขาดห้ามเย็บ ถ้าขาดเย็บราคาจะตกลงมาจากรองเท้าส่งอยู่200กว่า
จะไม่มีขาดไม่มีเย็บ
ถ้ามีขาดเย็บแค่เข็ม2เข็มรองเท้าจะตกลงมาเหลือ
40 บาท
40 บาท40 บาทนี่เฟี้ยงทิ้งนะผมไม่ได้คัดมาขายผมโยนออก
อืม
กระจอกงอกง่อยผมบอกตรงเลยแม่งรองเท้าถ้ามันขาดเย็บหน้าเท้าแต่ถามว่าขาดเย็บหน้าเท้าผมมีไหมผมมีไว้ใส่เองนะ ผมก็ชอบนะ แต่การขายอ่ะคือถ้ารองเท้ามันเยอะถึงขนาดหลายร้อยคู่คุณจำเป็นต้องคัดที่มันขาดเย็บหน้าเท้าไปขายป่ะ
อืม
มันไม่จำเป็นไงคัดแบบนี้คุณไม่โง่คุณคิดแบบง่ายๆเฮ้ยไอ้เหี้ยรองเท้าแม่งต้องเยอะ400-500คู่ทำไมกูต้องคัดขาดเย็บหน้าเท้าไปขายวะ
อืม
ไอ้เหี้ยแม่งปัญญาอ่อนแล้วคืออันนี้ผมอุทานเฉยๆนะผมหมายถึงว่าแล้วคนมาซื้อคุณก็คิดเด็ดรองเท้าแม่งตัวเลือกใครก็จะเลือกรองเท้าเอ้ยตัวนี้ขาดเย็บสอง
เออเขาจะหยิบไหมล่ะ
เข็มเขาจะหยิบไหมมันไม่เย็บโอ้โหคุณเอาแต่หลักความเป็นจริงดิ
เหมือนเราอะ
เขาไม่ คำนึงหรอกโอ้โหคู่นี้แม่งหายังไม่มีแล้วสมัยเนี้ย เขา ใส่รองเท้าให้มันรอดไป ไม่ขาดง่ายเขาก็โอ้โหคุ้มแล้วแต่คนนี้สมัยนี้เขาเอาความคุ้ม
นี่ดีเซลนะ
จะจับรุ่นนะคนมีตังค์หรือว่าอยู่ในกลุ่มจริงๆมันไม่เกี่ยวเลย การขายถ้าขายคุณเนื้อขายให้รอดคุณอย่าไปจับรุ่นขายอย่าไปจับกลุ่มขายคุณขายราคาเดียวแต่ได้กำไรตามความเป็นจริงและขายจำนวนเยอะๆแล้วมีที่ขายเป็นหลักๆและรองเท้าคุณคัดได้มาตรฐานมีทุกไซส์และทุกรูปแบบคุณอยู่รอดใช่ป่ะนี่คือการคัดแบบไม่โง่
ไนกี้ค่ะ ไนกี้
ถึงจะถูกต้องขาดเย็บหน้าเท้าคุณจำเป็นต้องเอาไหม ผมพูดถึงตัดต่อมีทุกเกรดนะตัดต่อมีส่งอย่าง200 300ตัดต่อพื้นมาให้ดูคู่ เดี๋ยวผมจะพูดแม่งแต่ว่าไม่เอาตัดต่อพื้นมาให้ดูชิบหายมีป่ะเนี่ย หาไม่เจอทั้งนั้น
มีค่ะ
นี่ Air Force ตัวนี้ผมให้ดูตัดต่อพื้น
เอ้ยไม่เจอ
คุณจะเห็นเนี่ยตัดต่อพื้นอะไรป่ะจะเห็นเส้นเลยนะเขาจะแกะลายมาให้คุณเสร็จเนี่ย ถามว่ามีผลไหมมันอยู่ข้างล่างอ่ะ คือแล้วแต่ร้านนะแล้วแต่ร้านงานจะคัดแต่ผมอธิบายนิดนึงคือถ้าคุณไม่ขายอ่ะไม่มีใครก้มดูพื้นคุณอยู่แล้วเวลาคุณใส่อ่ะ ถ้าคุณใส่ถามว่ามันแข็งแรงไหมมันแข็งแรงคุณใส่ไปเถอะแม่งมันไม่หลุดง่ายๆถ้าคุณไม่ใส่ลุยน้ำรองเท้าทุกชนิดอ่ะ จริง แล้วไม่จะมันจะไม่พังตรงตัดต่อพื้นหรอกมันจะไปพังตรงอื่น
อืม
ไอ้มาต่อพื้นมาอยู่ข้างล่างไม่มีใครไปหงายดูเฮ้ยรองเท้ามึงตัดต่อพื้นแบบไม่มี เฮ้ยมึงหงายพื้นไม่ได้ตัดต่อพื้นไม่มีใครไปดูใต้ตีนรองเท้ามันดูรองเท้า ช่วงบนหมดดู body บนหมด อ่ะสรุปง่ายๆก็คือคัดเอง เจ๊งเองนักเลงพอแค่นั้นเองให้เขาคัดให้คุณเจ๊งเองแม่งคุณเหมือนกับ คุณรู้สึกว่าคุณโดนหลอกแค่นั้นเอาแวนคู่เนี่ยผมเอาแม่งถ้าไม่ส่ง300-400ผมให้กระทืบเลย
ดูพื้น
ผม150นี่ ไม่ขาดเย็บหน้าเท้ามันใช้ได้
เดี๋ยวดูไซส์ให้นะ
ไม่ขาดเย็บหน้าเท้าไม่เลอะสกปรกมันใช้ได้
ใช่45 46หรือเปล่า เบอร์11
อ่ะสำหรับมือใหม่หัดขายนะครับคลิปนี้ผมบอกเลยว่า
สวย Converse ค่ะ
คัดเองนะครับคัดเองนะครับขัดเย็บหน้าเท้าอะไรที่มันนิดนึงขัดเย็บเนี่ยสำคัญการคัดรองเท้ามือสองที่สำคัญที่สุดคือการขัดเย็บหน้าเท้านะครับขัดเย็บหน้าเท้าเดี๋ยววันหลังจะทำคลิปให้ใหม่คลิปนึง ขัดเย็บหน้าเท้าอย่าทำอย่าหานะครับคือเอามาเป็นระดับต้นๆเลยที่มันเห็นหน้าเท้าบนๆน่ะ คุณอย่าไปเอาตัดต่อพื้นถามว่าได้ไหมได้เลยครับได้เลยครับ ซึ่งในเกรดรองเท้าแพงๆก็มีตัดต่อพื้นนะครับ ส่งแพงๆก็มีนะครับเพราะมันอยู่ข้างใต้เขาไม่สนใจกันแล้วนะครับ นอกจากกลุ่มจับขาหรือไลฟ์สดเขาต้องอธิบายอะไรเขาจะ ไม่ค่อยเอาแต่ในความเป็นจริงการขายแม่ง ใช้ได้นะครับ ใช้ได้ดีด้วยและ Air Force จะหมดไปเป็นต้นๆด้วยของผมอะ สีขาวไม่ใช่ Air Force อย่างเดียวคือมันจะเป็นสีขาว สีขาวจะขายดีขาวดำดำขาวอะไรประมาณนี้ คือ ขาวดำดำขาวนะผมจะทำคลิป กลับมานิดนึงเพราะว่าไม่ได้ลงหลายๆเดือน เป็นเดือนๆเหมือนกันนะครับผมจากสงกรานต์มาอะไรมันปิดร้านอยู่ไงปิดร้านก็20 วันแล้ว อ่ะโอเคดูกันต่อพี่น้ำมีอะไรโชว์มา อย่าลืมนะมือใหม่หัดขายคัดเองนะครับขัดเย็ดหน้าเท้าเนี่ยเข็ม2เข็มไม่ต้องเอา เอาอย่างอื่นไปตัดต่อพื้นเอาได้ นะครับผม คัดรองเท้าแบบนี้ไม่เสียค่าโง่แน่นอนนะครับ
Nike Converse ค่ะ วันนี้ก็วันที่27
เราลงให้วันที่27นะครับคือมีของชุดนี้อยู่เลยสบายแล้วของก็จะมาอีกซึ่งบางทีเราก็จำไม่ได้ <coughs> เวลาพี่น้ำมาวิดีโอคอลต่างจังหวัดหนึ่งครั้งมันจะรวมกันบางทีเราก็จำไม่ได้แต่ว่าของของเราจะประมาณนี้ ดูข้างหลังอะไรมันเยอะแยะไปหมดนะครับตอนนี้ มันเยอะค่อนข้างเยอะนะครับ
Adidas
เพราะว่าฝนตกทุกวันเขียวเปิดเลยเพิ่งมาแกะมั่งอะไรมั่ง
Fila ค่ะ
ลูกค้าก็มีวิดีโอคอลวันละเจ้าแค่นั้นเองนะครับแล้วก็จะมีส่งใต้แค่นั้นเองครับผม
แวน
ก็จะเงียบๆไปตามจะไม่มาโกหกนะว่าเฮ้ยหน้าฝนขายดีซึ่งเป็นไงหน้าฝน
Adidas Stan Smith เงียบ
เงียบนะครับเงียบนะครับหน้าฝนเงียบไหมเงียบนะครับผมบอกตรงเลย แม่งเงียบทุกเจ้านะไม่ใช่เงียบเจ้าเราแล้วหน้าฝนแบบ ปีนี้ฝนเสือกมาตกตอนเปิดเทอมด้วยโอ้โห
ฝนมาไว
ฝนมาแบบหนักๆตอนเปิดเทอมปีแล้วยังไม่ได้เป็นอย่างนี้ก็เปิดเทอมมันจะเป็นการขายที่เงียบของทุกคนอยู่แล้ว
Stan Smith ค่ะ
นะอันนี้บอกกันตามตรงๆนะไม่โกหกว่าเฮ้ยแม่งกูขายดีขายดีไม่ใช่ไม่โกหก ของมี ใครขาดของมาติดต่อได้เลยไม่ว่ากันเอาตรงๆขายรองเท้ามันโกหกกันไม่ได้มันต้องตรงๆเพราะร้านผมคัดเองคือมันจบทุกอย่างแล้วร้านนี้คัดเองร้านอื่นยังไงผมไม่รู้
Reebok ใช่
แต่ผมแนะนำนะใครไปไหนถ้าไม่อยากเสียค่าโง่ก็พยายามคัดเองนะครับแล้วก็แนะนำไปแล้วรองเท้าที่มันขาดเย็บหน้าเท้าเข็มสองเข็มคุณไม่ต้องไปเอาแต่ถามเรามีไหมเรามีนะผมที่ผมเอามาใส่เองนะ
Nike Converse ค่ะ
ที่มันปนๆเปล่าผมก็ไม่แน่ใจ เพราะพี่น้ำเป็นคนเคลียร์ของพวกนี้ผมมีหน้าที่คัดอย่างเดียว แล้วมันเป็นเบอร์ใหญ่อย่างเดียวนะช่วงนี้เป็นเบอร์ใหญ่อย่างเดียวใช่ป่ะ
ผู้ชายล้วนเลย
ผู้เล็กหมดสต็อกเลยน้อยมากหมดสต็อกไปนะครับ
นานๆมา
มาทีนะครับคัดได้ทีจริงๆมีเต็มโกดังไปเลยแต่ว่ามันไม่สวยใช่ป่ะมันไม่ใช่กลุ่มที่ต้องขายดีอ่ะใช่ไหม
Fila ใช่
เราไม่ได้คัดนั่นแหละคือคู่เล็ก แต่ถ้าคู่ใหญ่คือมาตรฐานของเราใครชอบคู่ใหญ่อย่างเดียวเอ้ยบางทีต่างจังหวัดต้องการคู่ใหญ่อย่างเดียวก็เอาได้ นะครับคู่ใหญ่อย่างเดียวก็เอาได้ ไม่ได้ว่า
ซูเปอร์สตาร์ค่ะ
เดี๋ยวทำคลิปมาเรื่อยๆนะครับว่าแนะนำมือใหม่หัดขายนะครับว่าใครทำไงก็ลองดูแล้วกัน ผมก็จะพยายามใจนี่ไปเรื่อยๆ
Adidas Stan Smith ค่ะ Reebok Nike Air นะคะ ไนกี้ค่ะ คืออธิบายพยายามจะอธิบายให้เข้าใจในคลิปแล้วนะทุกคนศึกษามือใหม่ๆศึกษาเราจากคลิปเลยไม่ต้องแบบมาดูอะไร
มาดูไม่ต้องไม่มีประโยชน์ผมมาดูมาคุยอะไรได้แต่ไม่ต้องนัด
คลิปเลย
คือมันจะได้ไม่เสียเวลาทั้งคู่ผมจะเสียเวลามากเพราะว่าบางทีผมจะต้องวิดีโอคอลอะไรเงี้ยแต่ว่าให้คุณโทร
เราไม่ต้องนัดคน ใช่บางทีเรานัดลูกค้าไง
ศึกษาได้เลยเพราะถ้าเกิดมาดูแล้วเนี่ยมาแค่มาคุยก่อนเนี่ยนัดต่อไปผมไม่นัดคุณแล้วผมไม่เอาหรอกผมเสียเวลา มันไม่มีประโยชน์อันนี้ผมพูดตรงนะ
Converse ค่ะ
คือโทรศัพท์ก็มีอ่ะทำไมโทรถามผมก็ได้ผมอธิบายได้ คือรองเท้าผมไม่โกหกแล้วผมถ่ายภาพจริงอยู่แล้วเวลาคุณมาเลือกอ่ะมันก็ต้องมาเลือกตรงนี้อยู่แล้วใช่ไหมคือของเรามันจบเองด้วยการเลือกเองเพราะฉะนั้นไม่จำเป็นเพราะการมาดูก่อนวันนี้รองเท้าอีกแบบนึงอีกวันรองเท้าอีกแบบรองเท้าอีกแบบนึงมันไม่มีประโยชน์
อืม
ผมก็พูดไปเลยว่ามันไม่มีประโยชน์นะครับผม อ่ะโอเคตามนี้แล้วกัน ถ้าใครเข้าใจก็เข้าใจได้ คือตัดสินใจมาคัดได้ แล้วแต่ลูกค้าแล้วกันนะผมอธิบายก่อนเพราะว่าถามมาเยอะมากเป็นสิบสิบสายเลยช่วงหลังๆเนี่ยเหมือนช่วงนี้เวลาฝนตกคนมีเวลาคิดเยอะ
ใช่ แล้วคือเนี่ย
<laughs> ต้องคิดก่อนจะขายเลยดี
หยิบจากของจริงอ่ะเรามันโกหกกันไม่ได้อยู่แล้วไงรอบ
รองเท้าคู่เดียวแบบเดียว
แต่ละรอบใช่
แต่ว่าเวลามันปนๆกันผมก็จำไม่ได้นะว่า มันไซส์อะไรบ้างบางทีมันหยิบมามันอาจจะรัวเป็นไซส์
อืม ไซส์อะไรบ้างอะไรออกไปบ้างอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ได้มานั่งจำไง
มันเป็นไซส์เดียวมันอาจจะ42 42 43 43อะไรเงี้ยเพราะเราจำไม่ได้เราจำไม่ได้
ใช่ อืม
เพราะว่าเราไม่ได้จำรองเท้ามันบางทีเป็นกองรวมหน้าฝนบางทีเป็นโกยรวม หรือจะเป็นเบอร์ใหญ่แล้วก็เป็นกีฬาใส่เที่ยวเยอะนะครับ
คือเอาเป็นว่า40ขึ้นอ่ะอืม มีครบทุกไซส์ทุกแบบเลย ก็เลือกได้ด้วยตัวเองอ่ะคือมันจบแล้วทุกคนวิดีโอคอลก็ได้ค่ะ
นะครับคัดของแบบนี้ไม่เสียค่าโง่แน่นอนนะครับผม
อืม
คัดรองเท้าแบบนี้ไม่เสียค่าโง่แน่นอนนะครับผม รองเท้ามือสองร้านพี่ชัชพี่น้ำนะครับมาคัดด้วยตัวเองนะครับไม่เอาเปรียบลูกค้าอะไร
อืม อ่า
คัดเองได้เองก็ขายแบบนั้นที่ตัวเองชอบได้
อืม
นะครับเราไม่เหมาหรือจะให้เราจัดให้เรามีนะไม่ใช่ไม่มีเราจัดให้ก็มี
ก็ตามนี้แหละทุกคน มีลูกค้าโทรมาบอกว่าพี่ผมจะเอา
อันนั้นคือมานานแล้วเป็นลูกค้าเก่า
ใช่
ก็มีจัดให้หลายจังหวัดอยู่
ก็คือกำหนดมาว่าเริ่มตั้งแต่ไซส์
มีทั้งเหนือมีทั้งอีสานอะไรเงี้ยมี
เอาไซส์อะไรถึงไซส์อะไรอย่างเงี้ยเราก็จัดให้
แล้วก็มันก็แล้วแต่เป็นสถานการณ์ของแต่ตอนนี้อีสานเงียบไปเลยเพราะว่าโดนพายุถล่มเละเทะเลยใช่ไหมเขาก็จะเงียบไปตรงนี้ใต้ก็โดนก็จะเงียบกันหมดเดี๋ยวถ้าเกิดมันฝนมันหยุดช่วงเมื่อไหร่มันตกตามฤดูมันเมื่อไหร่ก็คือตกเช้าบ่ายเขาก็จะกลับมาขายกันเหมือนทุกปีแต่ปีนี้คือเป็นอย่างนี้ทุกปีเลย ช่วงโรงเรียนเปิดเทอมมันจะเงียบแล้วก็อะไรจะเงียบไม่ต้องตกใจเพราะเงียบหมดทุกอย่างจริงๆ
ใช่
ช่วงเดือนพฤษภาเนี่ยเงียบหมดทุกอย่างแล้วก็จะเริ่มกันที่มิถุนา
อืม
ปลายมิถุนาปลายพฤษภาเขาก็จะเริ่มสั่งเพื่อขายมิถุนาอันนี้จริงๆนะมันเป็นอย่างนี้ทุกปีไม่เชื่อถามคนข้างๆที่เคยค้าขายดูแล้วกัน อ่ะโอเคคัดของแบบนี้ไม่เสียค่างวดแน่นอนนะครับสำหรับพี่น้ำก็วันนี้ประมาณเกือบ200คู่นะแต่กี่คู่ไม่ได้นับเหมือนกันมันเยอะ
เอาเป็นว่าเบอร์โทรขึ้นให้หน้าจอแล้วนะมีอะไรสงสัยหรืออยากจะถามเพิ่มเติมนะสำหรับมือใหม่ก็โทรได้เลย
ต่างจังหวัดวิดีโอคอลเลือกได้เลยทางไลน์นะครับผมเลือกแม้กระทั่งเลือกเองได้แม้กระทั่งอยู่ทางต่างจังหวัดนะครับผมอ่ะคลิปนี้ชัดเจนหน่อยนะครับเสียง ฟ้าร้องฟ้าอะไรไม่มีนะครับ2 วันก่อนไม่ได้ถ่ายเลย จริง ๆ ของมันมามีของวันศุกร์ด้วยนะ แต่ว่าเราก็เปิดกระสอบไปแล้วเพราะว่าไม่ได้ถ่ายก็เลยมาถ่ายวันอาทิตย์ วันศุกร์บ่ายมาเนี่ย เราก็เลยเก็บไว้มาถ่ายวันอาทิตย์ให้ มาถ่ายวันอาทิตย์ก็เลยลงเช้าวันจันทร์นะครับผมเช้าวันจันทร์เมื่อกี้มาอีกแค่สองกระสอบเหมือนกัน <laughs> ก็โอเค แต่ก็ยังไม่ได้นี่ ยังไม่ได้ รีวิว ก็มีเยอะครับช่วงนี้ สนใจก็โทรมาเลย หน้าจอขึ้นได้แล้วครับ สวัสดีครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า วันอาทิตย์ที่อะไรวันนี้